สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ยปุ้ยทันชนกนั่นเองเนาะวันนี้นะคะปุ้ยจะพามาเที่ยวป่านะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ที่น้ำตกชันตาเถรนั่นเองเนาะที่นี่มีอะไรดีนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมค่ะ อ่ะหน้าฝนนะคะ ขึ้นชื่อว่าหน้าฝนก็ไม่มีใครอยากออกจากบ้านกันใช่ไหมนะคะ แต่ผิดคาดนะคะปุ้ยว่าการท่องเที่ยวหน้าฝนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบฮีลใจได้ดีมากๆนะคะ รวมกับธรรมชาติที่แบบว่าสดชื่นนะเขียวชอุ่มมากๆเลยนะคะ สถานที่ที่ไปแต่ละที่เนี่ยก็จะมีแบบว่าความสวยงามแตกต่างกันไปนะ วันนี้ปุ้ยแนะนำให้มาที่นี่นะคะ น้ำตกชันตาเถรนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้ปุ้ยมีโอกาสได้มาปีนเขานะคะ ทุกคนนะ เป็นการไปท่องเที่ยวน้ำตกที่คุ้มค่าสุดๆแล้วนะ น้ำตกนี้ปุ้ยเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเดินไปถึงจุดสูงสุดของน้ำตกเลยนะคะ ครั้งนี้ก็มีโอกาสนะคะ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ชมวิวธรรมชาติสวยๆไปกับปุ้ยกันนะคะ
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ใจดีนะคะ ช่วยถ่ายรูปให้ในทริปครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ที่นี่นะคะนอกจากธรรมชาติจะสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นไกด์นำทางอยู่ทุกเส้นทางเลยค่ะ เส้นทางที่เดินนะคะ วันนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันที่จริงไม่ใช่แบบนี้นะคะ ทุกคนที่ป่าแห่งนี้นะคะ ยังมีเส้นทางหลักนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังน้ำตกชั้นต่างๆ ได้ดีนะคะ จากเนินเขาเนาะซึ่งเป็นทางนะคะที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าขากลับนะคะปุ้ยเล่นน้ำมาด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะเห็นเป็นภาพที่ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะเล่นน้ำนะคะ อยากจะสัมผัสธรรมชาติจริง ๆนะคะ เดินผ่านลำธารมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงนี้เนาะที่นี่นะคะก็จะมีหินน้อยใหญ่นะคะ ที่เขาเรียงเอาไว้เป็นชั้นๆเนาะปุ้ยก็ไม่รู้ความหมายที่แน่ชัดของมันเหมือนกันนะคะ รู้แต่ว่ามันน่ารักดีนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเนาะเพราะว่าทั้งสายนะคะก็มีแค่ที่นี่นะคะ
เดี๋ยวไปดูผีเสื้อกันนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราเจอผีเสื้อเยอะๆนะคะ ผีเสื้อกลางคืนเยอะๆโอ้ยเต็มเลยทุกคนเห็นเปล่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะนี่เต็มเลย ไม่รู้ว่าเวลาที่เราเดินเข้าไปนะน้องจะมีหรือเปล่านะคะ ไปให้เบาที่สุด สวยมาก นี่นอน
เนื่องจากว่านะคะกิ่งไม้ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่ผีเสื้อกลางคืนนะคะเกาะเยอะมากเลยนะปุ้ยก็เลยอยากจะให้ผีเสื้อนะคะมาเกาะตรงมือปุ้ยบ้างนะคะแล้วน้องก็มาเกาะจริงๆทุกคน ตอนนี้ก็กลับเดินทางลงมานะคะถึงด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยปลอดภัยดีนะคะก็มาล้างหน้าล้างตานะคะล้างตัวสักนิดนะคะทุกคนก่อนที่จะเดินกลับไปที่รถเนาะ
เดินกลับไปที่ลานจอดรถกันแล้วค่ะทุกคนนะคะ ทริปนี้คือสนุกมากๆนะคะ อันที่จริงนะคะ ในคลิปเนี่ยปุ้ยบรรยายว่าเราขึ้นไปถึงชั้นที่สี่เนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคน เราไปถึงแค่ชั้นที่สามนะ มันขึ้นไปต่อไม่ได้นะคะ ที่เขาติดป้ายว่าอันตรายนะคะ คือทางขึ้นไปชั้นที่สี่นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่แนะนำให้ขึ้นนะคะ มันอันตรายมากๆ เราไม่มีอุปกรณ์ safety นะ ก็เลยจะถึงแค่ชั้นสามนะคะ หนุกหนานค่ะทริปนี้ อันที่จริงเขามีบริการรถเช่านะคะ เที่ยวละสิบบาทนะคะ ในการเดินกลับขึ้นมาที่ลานจอดรถนะคะ เราเดินขึ้นเขามาตั้งไกล แต่อีกแค่สามร้อยเมตร ทำไมเราจะทำไม่ได้ <laughs> ชีวิต เอาให้ขาดยังไปข้าง
จบทริปการเดินเขานะคะ ขึ้นน้ำตกชันตาเถรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่ารอบหน้าปุ้ยจะพาไปเที่ยวที่ไหน บุยบุย